สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ แก้วมังกรแดงนะครับ ปลูกโชว์หน้าบ้านเลยตอนแรกคิดว่าเป็นแก้วมังกรเหลือง แต่แก้วมังกรแดงมันก็ สวยงามครับผมแล้วก็ดกด้วยท่านผู้ชมครับ นั่นแหละดีแหละคือผลงานที่เราทำนะครับท่านครับ มีที่มีทางง่ายๆครับยังมีดอกมีอะไรออกมาเยอะแยะเลย โอ้ดกมากพี่น้อง หวานมากนะครับแก้วมังกรต้นนี้ท่านใดอยากจะได้กิ่งได้อะไรที่ไปปลูกเนี่ย แวะเข้าไปเลยนะครับไปตัดเอาเลยเยอะแยะเลย มีแผนจะขยายรอบบ้านเลยนะ ตอนนี้ราคาก็35 บาทนะครับกิโลหนึ่ง ตอนนี้แก้วมังกรเมืองเลยมาตีตลาดเพียบเลย4 โล 100 4 โล 100ครับพี่น้องครับ ถ้าเราปลูกเองเราก็ไม่ต้องซื้อเห็นไหมครับลูกใหญ่ เนี่ยพี่น้องใกล้ๆเห็นไหม ลูกใหญ่เลย ลูกใหญ่เลยครับลูกใหญ่เลยครับแก้วมังกร ผลไม้มีคุณค่ามีธาตุอาหารเยอะแยะ เหนื่อยๆนี่แช่ตู้เย็นไว้กัดกวมๆโอ้ยแซ่บครับพี่น้อง ขอความ จากท่านทุกท่านนะครับปลูกครับปลูกสวัสดีครับไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์ม 0818787089 ครับผม